สวัสดี วันนี้จะมาเล่าเรื่องกับชีวิตของฉัน ที่แสนจะปวดหัว และน่ากลัวและน่าขนลุก ถ้าไม่ให้เป็นเพื่อการเสียเวลา ติดตามและไปดูกันค่ะ ฉันมีนามว่าโกดะ อายุ 14 ปี อยู่ประเทศไทยแลนด์ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่าขนลุกอยู่ในบ้านของฉัน เมื่อถึงห้อง มันก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งมาบอกว่า นี่แก ได้ข่าวปะ อยู่เมืองเราอะ มีผีเปรตตัวสูงใหญ่ ออกมาเร่ร่อนอะ จับมีดไล่แทงคนอื่นไปทั่วเลยนะ ใช่ ใช่ เออ ฉันก็ได้ข่าวนะ เออ ใช่ นี่ พวกเธอจะเม้าท์มอยเรื่องไร้สาระนี่มาทำไม แล้วแกนั่งด้านล่างฉันน่ะ เอ๊ะ แกนั่งด้านล่างฉันเหมือนกัน จะพูดทำไมเสียเวลา มานั่งเรียนหนังสือดีกว่าไปพูดเรื่องผีเรื่องสาง ไอ้บื้อนี่มาเหยียบหน้าฉันทำไม เมื่อถึงเวลากินข้าว ฉันก็ออกไปกินแบบปกติ แต่โรงอาหารก็อาหารหมด ฉันเลยต้องไปซื้อที่ที่อื่น และไปกินที่ร้านด้วย เฮ้ย กว่าจะมาถึงร้านอาหารต้องเหนื่อยแย่เลย ต้องนั่งกินข้าวค่ะ ว้าว อือหือ ก๋วยเตี๋ยว อร่อย อร่อย เอ๊ะ พ่อครัว เฮ้ย 12 โมงแล้ว ต้องรีบกินดีกว่า แล้วจะต้องรีบไปโรงเรียน ขอบคุณนะคะ ไปก่อน ไปก่อน โอ้ย โอ้ย กินข้าวจนดึกจนดื่น อิ่มก็อิ่ม โอ้ย เพื่อนก็เอาข้าวมากินในห้องแล้วเนี่ย ต้องรีบกินละ แล้วไอ้นี่มันทำไมมายืนบื้อด้วยเนี่ย ใครเรียกฉันอะ อะไรเหรอเพื่อน นี่แก แกได้ข่าวปะ ว่ามันมีผีอะ ที่มันออกมาหลอกหลอนนะ โอ๊ย ผีเผลออะไร ปัญญาอ่อน ไร้สาระ เอาหัวสมองแกไปเรียนดีไหมล่ะ แกพูดนะ แกยังจะไปทำงานที่บ้านฉันอีกอะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก ผีเผลอที่ไหนไม่มีจริงหรอก มันมีจริงนะแก ฉันก็ยังว่าไม่มีจริง จะมีจริงที่ไหน นี่ ซาร่า มันมีอย่างที่พวกเขาจริงนะ คนแถวนี้น่ะก็โดนหลอกกันมานักทั่วละ เออ ใช่ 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 จริงด้วย ใช่ แกอะไร้สาระ ให้ไปถึงตรงนั้นก่อนเถอะ ฉันจะไปบ้านพวกแก ฉันจะไปให้รู้เลยว่าผีเผลอนะมันมีจริงหรือเปล่า ทำไมต้องชอบพูดอะไรแบบนี้ด้วยวะ แม่งเอ้ย เฮ้ย ขึ้นไปเรียนดีกว่า เมื่อถึงห้องที่สัจธรรม เขาก็พาเขามาบอกว่า นี่แก แกไม่ได้ข่าวจริงๆหรอ มีคนตุย อยู่แถวๆบ้านเราว่า โอ้ยแก เสียงดัง แก เขาไม่จริงเหรอ โอ้ยไม่จริงหรอก มันก็ไม่มีจริงอย่างหรอกที่เขาพูดนั่นแหละ แกมันไร้สาระเองหรือเปล่า เงียบตลอด ซาร่าทำไมเธอถึงมากิน ฉันกินก๋วยเตี๋ยวแล้วอ่ะไม่ค่อยอยากเท่าไหร่เลย เลิกเรียนแล้วถึงเวลาไปแล้ว นี่เธอไปบ้านเธอกัน Let's go ซาร่า เธอมันอยู่กับฉัน หรือว่าเธอมากินข้าวหรือมานอนหรอ ฉันมาทำงาน อ๋อ เธอไม่กลัว ผีอยู่แถวๆทางหรอ จะไปกลัวทำไม ว่าป้า แต่สิ่งที่เขาพูดมันก็เหมือนจริงอยู่นะ ฉันก็ไม่ค่อยเป็นคนกลัวผี ฉันก็กลัวแต่ฉันก็พูดแบบนั้นเพื่อให้เธอสบายใจขึ้นน่ะ ไปทำงานกันเถอะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาสาย จ้าจ้าปะกัน เฮ้ย ทำไมพวกนั้น ต้องชอบบอกว่ามีผีมีสางด้วย ฉันละเบื่อ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาทำงานก่อนทำงานก่อนเฮ้ย